ทนายครับในส่วนของการที่เดินทางมาปปช ในวันนี้เองเนี่ยมีประเด็นอะไรเพิ่มเติมที่จะมายื่นปปชในครั้งนี้
ครับ วันนี้ ผมได้ยื่นเรื่องให้ปปชรับเรื่องไปแล้วนะครับตามหนังสือรับฉบับนี้
ครับ
นะครับ มันเกี่ยวข้องกับเรื่องเดิมที่ เกี่ยวกับโครงการ จ้างเหมาดำเนินการสอบแข่งขันเพื่อบรรจุเป็นข้าราชการพนักงานส่วนท้องถิ่น ของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น งบประมาณประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาท แต่ว่าราคากลางเราทราบว่าประมาณเก้าสิบล้านบาท เรื่องนี้เดิมเนี่ยมหาวิทยาลัย ขอสงวนงามสงวนนามนะฮะ ท่านได้ร้องมาที่ปปชแล้วเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกา แต่ว่าเอกสารต่างๆไม่ครบถ้วน ผมรับเรื่องแล้วผมก็ได้มีการตรวจสอบเอกสารเพิ่มเติม ปรากฏว่า มันมีขั้นตอนต่างๆเกี่ยวกับเอกสาร และขั้นตอนการจัดซื้อจัดจ้างนี่น่าจะไม่ชอบด้วยระเบียบการพัสดุ และกฎหมายเกี่ยวกับพรบหัวประมูล ผมได้ไปยื่นร้องเรียนต่อท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่งเป็นเจ้ากระทรวงของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นแล้วรับทราบแล้ว แต่ก็ยังได้ทราบข่าวว่ามีการแถลงข่าวต่างๆนานาว่าจะดำเนินการจัดสอบต่อไป ผมก็เลยไปยื่นเรื่องต่อ สำนักงานกรรมาธิการปปชของรัฐสภา นะครับท่านชูศักดิ์ศิรินิลรับเรื่อง และจะให้ผมไปให้ถ้อยคำเนี่ยวันพุธที่จะถึงเนี่ยอีกอีกสองวันข้างหน้า นะครับ แต่ผมเห็นว่า สิ่งต่างๆที่ผมยื่นไปเนี่ยมันเป็นแค่การแค่ร้องเรียน ผมจึงมายื่นเรื่องใหม่เพิ่มเติม จากเรื่องของ ร้องเรียนต่อเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริต แห่งชาติปปชนะครับ ขอให้สอบสวนพฤติการที่สอบไปในทางทุจริตประพฤติมิชอบโครงการนี้ ซึ่งเมื่อผมยื่นเรื่องไปแล้วเนี่ยปปชมีหน้าที่ต้องดำเนินการแสวงหาข้อเท็จจริงไต่สวน ถ้าผิดก็ว่ากันตามผิด และผมถือว่างานนี้เนี่ยถ้า ปรากฏข้อมูลก็ถือว่าความผิดสำเร็จไปแล้ว หมดหน้าที่ผมแล้ว นะครับ ให้มันเกิดการโปร่งใส ไม่ใช่สอบไปแล้วนี่มีการเพิกถอนผมวัชรินทร์ วรรณปักษ์นะครับ วันนี้มายื่นเรื่องต่อท่านเลขาปปช เกี่ยวกับเรื่องโครงการ การจ้างเหมาดำเนินการสอบแข่งขันเพื่อบรรจุบุคคลเป็นข้าราชการ หรือพนักงานส่วนท้องถิ่นสองห้าหกหก ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมทราบว่าเดิมทีเนี่ย แจ้งว่าจะมีการ ผู้สมัครสอบประมาณ สามแสน คนก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ ต่อมาได้ทราบว่าทางท่านรัฐมนตรีมหาดไทยแถลงเพิ่มเติมว่า น่าจะมีผู้เข้าสอบประมาณ หกแสน คนขึ้นไป รับพนักงานทั้งหมด หกพัน กว่าตำแหน่ง แต่เดิมทีแล้วเนี่ยมันได้ยื่นเรื่องร้องต่อท่านเลขาปปชไปแล้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิการับเรื่องไปแล้ว แต่ว่าในเอกสารดังกล่าวเนี่ยนะครับมันยังไม่ครบถ้วนเอกสารประกอบน้อย ผมไปตรวจสอบแล้วปรากฏว่า น่าเชื่อว่าการจัดซื้อจัดจ้างคราวนี้ น่าจะไม่ชอบด้วยระเบียบการพัสดุและพรบ หัวประมูล ผมก็เลยมาร้องเพิ่มเติม ให้นำเรื่องของผมเนี่ยไปประกอบกับเรื่องของอาจารย์ เป็นเรื่องร้องใหม่ แต่ได้ประสานงานเรียบร้อยว่าจะนำเรื่องเนี่ยไปผูกรวมกัน และขอให้ดำเนินการไต่สวนหรือสอบสวนหาข้อเท็จจริงโดยเร็ว ก่อนที่จะมีการจัดซื้อจัดจ้าง ซึ่งในความเห็นผมว่า คนหกแสนคนเนี่ยนะครับ เด็กที่จะสอบใหม่ทั้งคนเก่าคนใหม่เนี่ยใช้เงินผมว่าเฉลี่ยประมาณ สามหมื่น บาทต่อคน ถ้าหากว่าสอบไปแล้วต้องยกเลิกมันจะเสียหายต่อประเทศชาติ ญาติพี่น้องเขาอีกจำนวนมากเป็นล้านๆคนนะครับ และตอนนี้สำนักงานติวเตอร์ทั่วประเทศนี่แถลงข่าวแจกข่าวในออนไลน์มากมาย มีคนไปสมัครสอบเงินสะพัดมาก มันไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับแค่งบประมาณแค่ร้อยกว่าล้าน มันเกี่ยวกับประชาชน ครับผมอยากให้สำนักงานปปชเนี่ยดำเนินการตรวจสอบกรณีเรื่องเรื่องนี้เป็นการเร่งด่วนพิเศษ ถ้าหากว่าไม่ชอบมาพากลก็ ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป จึงมายื่นหนังสือวันนี้นะครับ
ครับ
ครับ
ครับครับ
พอดำเนินการยังไงต่อครับ
เดี๋ยวก็ตามที่ท่านบอกนะฮะเคยร้องมาครั้งหนึ่งแล้วนะฮะก็
ไม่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 ใช่เคยร้องหมายถึงว่ามีคนอื่นร้องนี่อันนี้ผมเป็นร้องใหม่
ครับ
ผมร้องใหม่ครับ
ปปชก็ส่งให้สำนักที่เกี่ยวข้องนะฮะที่รับผิดชอบเรื่องของท้องถิ่นนะฮะ ที่ดำเนินการตรวจสอบต่อไปนะครับครับ
ครับ
นะฮะ
ครับในส่วนของกระบวนการตรวจสอบของปปชนี้ต้องมีตั้งคณะกรรมการอะไรขึ้นมาไหมครับหรือว่ายังไง
คือเริ่มแรกเราต้องไปตรวจเรื่องร้องเรียนก่อนนะฮะว่ามี ร้องเรียนใคร นะฮะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องอะไรบ้างนะครับ หลังจากนั้นถ้าปรากฏชื่อผู้ถูกร้องนะฮะมีผู้กล่าวหาชัดเจนเนี่ยปปชก็ออกเลขกำกับเรื่องเพื่อดำเนินการตรวจสอบนะฮะต่อไปครับ
อันนี้ผมลองไปที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นโดยตรง
ครับครับโอเคครับตามนั้นนะ
ครับ ครับ ครับ
แค่นั้นนะ
ครับขอบคุณครับ
สั้นๆ
ครับครับผมทำเอ่ออันนี้ผมทำเพื่อส่วนรวมไม่มีส่วนได้เสียใดๆ ผมยื่นเรื่องนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วผมหมดหน้าที่แล้วนะครับ ผม แต่ว่าวันพุธนี้จะต้องไปให้ถ้อยคำต่อคณะกรรมาธิการปปชของสภา ได้ข้อมูลอะไรต่างๆเพิ่มเดี๋ยวผมจะชี้แจงต่อไปนะครับ
ครับโอเคครับ
ครับ
นี่ก็คือเป็นการมายื่นหนังสือถึงปปชในเกี่ยวกับการเรื่องให้มีการตรวจสอบของการทุจริตที่จะส่อในทางทุจริตของกรมการปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการจัดสอบอบรมนะฮะในส่วนของบรรจุบุคคลธรรมดาเข้าไปข้าราชการ ในปีงบประมาณสองห้า หกหกนะฮะที่จะถึงนี้นะครับที่จะมีการสอบบรรจุ เป็นบุคคลข้าราชการกว่า หกพัน รายนะฮะซึ่งมีการจัดจ้าง ในส่วนของ มหาลัย ภาครัฐนะฮะซึ่งมีการประมูลอยู่สองมหาลัย ในมูลค่าหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาทแต่มูลค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นหากการประมูลหรือว่าการจัดจ้างนี้ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ผลการจัดจ้างนั้นอาจจะเป็นโมฆะซึ่งส่งผลกระทบให้กับในส่วนของผู้ที่เข้าร่วมสอบนะครับประมาณไม่ต่ำกว่า ห้าแสน รายเนี่ยต้องเสียเงินเปล่าๆเลยในการเดินทางมาครั้งนี้ทนายวัชรินทร์ก็จึงมายื่นนะให้มีการ ตรวจสอบโครงการนี้เพื่อให้เกิดความโปร่งใส นะครับเพื่อจะไม่ให้การสอบนั้นเป็นโมฆะครับ โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ
อย่าลืมกดติดตามคลิปข่าวสาร ข่าวด่วน ข่าวดัง ทุกทิศทั่วไทย สาระความบันเทิงอื่นๆ จากทีมงานข่าวชัดประเด็นจริง ได้ทาง Facebook YouTube TikTok Twitter และ Instagram และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงได้แล้วค่ะ